อันนั้นเอาฟันมั่วนะ จังหวะนี้ฟันมั่วนะ เดี๋ยวเพื่อน Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ด่าเขาทำไมเนี่ยตัวเอง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เคยวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่โดน nerf ล่าสุดนะครับผมก็คืออีรินเอง ในเรื่องของการโดน nerf เขาโดนเรื่องอะไรบ้างนะครับเราไปดูเรื่อง skill 2นะจาก 9 วิกลายเป็น 10 วิก็คือ cooldown skill 2นานขึ้นนะครับก็คือ nerf ลง nerf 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 ลง nerf ขึ้นประมาณนี้นะครับส่วนเรื่อง skill ulti เนี่ย ต้องพูดถึงเลยนะครับจาก 60บวก30 ต่อเลเวลบวก 0.4 AD AD Attack Damage นะครับบวก 0.3 AP Ability Power หรือว่าพวกพลังเวทนะครับกลายเป็น 50 ต่อ 25 ต่อเลเวล 0.4 AD อันนี้บวกตามปกตินะ AD บวกตามปกติ แต่มาดูอันหลังนะครับ 3.2 AP นั่นแหละคือโดน nerf ลงนะครับผมประมาณนี้ก็น่าจะประมาณ skill พลังเวทโดน nerf ลงนะครับ ในเรื่องของ patch ก่อน ได้โดน nerf เรื่องกายภาพลงไปนะ นี่ก็ตามน้ำครับตัวมันเก่งเกินไปจริงๆนะครับ rank สูงๆนี่เรียกได้ว่าปีศาจกันเลยทีเดียวนะครับถ้าต้นเกม หยุดเขาไม่ได้นะครับต้นเกมกดเขาไม่ได้มากพออีรินเกิดแน่นอนนะครับ ใครเคยโดนนี่ยกมือขึ้นนะครับ นี่น่าจะโดนกันแบบทั่วหน้า ulti ทีเดียวครับ assassin นี่ร่วงเลย พูดตามตรง fighter ก็ไม่รอดฮะ <laughs> นี่เจาะโอ้โห เรามา test damage ในก่อนต้นเกมแบบนี้ กับโอเมนพูดเป็น S tier ตายละ nerf ขนาดนี้ nerf ให้เก่งขนาดนี้ ผมพูดตรงๆตัวมันยังเล่นได้อยู่นะครับตัวมันยังเล่นได้อยู่ ไม่ได้แย่เลย ไป ฝั่งเขาเอามังกรเราเอา Dark Slayer นะครับตาม step แล้วก็กลับบ้านไปฟาร์มต่อนะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้วนี่รองเท้าเจาะเวทไว้เลยนะครับเรามาว่าเรื่องของ rune ในตานี้ก่อนดีกว่านะครับอันนี้เป็น content เฉยๆนะไอลินป่ามันเล่นค่อนข้างยากนะครับก็ จะเป็นของ rune ดูดเลือดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เลย แล้วก็ของป่าเนี่ยจะเป็นของเวทนะครับแล้วก็ตอนแรกอะคิดว่า จะเอาธนู มาฟาร์มเพื่อตีเร็ว มาเพื่อดูดเลือดนะครับแต่ว่าในใส่ในเรื่องของ rune ดีกว่าเนาะมันก็น่าจะเฟี้ยวกว่านะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่าจะเป็น cri 36เขาเรียกว่า Rampage เพสเตนนะครับ ตรงกลางนี้ก็ใส่แบบเพลย์เต็มสูบเลยครับที่เดินช้าๆนี่ก็ rune นั่นแหละ มีทั้ง rune ดูดเลือดนะครับดูดเลือดได้ damage จากของป่าของเรานะครับก็ครบแล้ว ไม่ต้องไปเสียเวลาออกธนูนะครับ เป็นคอนเทนต์ขำๆเฉยๆนะย้ำอีกทีนะครับก็เล่นค่อนข้างยากนะอีรินกว่าจะเกิดเนี่ยโดนนาคอสวบไปแล้วนะครับ จ้าเดินจ้าจ้าจ้าดาโอ้โหเรียวม้าบอกว่า เดี๋ยวถ้าแพ้นะไอ้ตืดนี่
ศัตรูหายไปแล้ว
ไม่แพ้หรอกเพื่อน
ยังไม่เกิด รวมตัว
เคลียร์ขวา เคลียร์ขวาเข้ามาฟ้า เคลียร์ขวาเข้ามาฟ้าแต่ว่าเขาน่าจะอยู่แถวนั้นนะครับเดี๋ยวม้านายเปิด หายโอ้โหมันดัก โอ้โหไม่ได้เดินไม่ได้กดอะไรเลยกดในตอนตาย <laughs> มาครับตอนนี้ก็อุ้ยมาพอดีนาคอสโอ้โหโดนสวบก็ให้ครับคิกซี่โดน nerf แน่นายทำลูกทีมแบบนี้ ไอ้ทรพีนาคอสนายทำกับลูกทีมแบบนี้ได้ยังไง นี่ใครเจอแบบคิกซี่นี่ต้องเดินหนีเนี่ยอย่าไปล้วงเขานะครับคุณมีสิทธิ์โดน nerf ใน patch หน้าได้ นั่นแน่ นั่นแน่
ของเราถูกโจมตี
อย่าอมอย่าอม อย่าอมเดี๋ยวมันขมคอ ไปดีกว่าครับตรงนี้ ไปฟาร์มในเรื่องของ Abyssal Dragon กันชอพาย ฟาร์มมันก่อนครับ ช่วงแรกก็ไม่มี damage เย่ เย่ เอาไม่ดี
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ประมาณนี้นะครับ carry มันยืนหน้าไม่ได้เนาะ เข้าไปก็โดนสวบเลยฮะแล้วก็ไม่มีใครยืนข้างหน้าครับแทงเหมือนแบบ เหมือนเป็น assassin ขนาดย่อมอะยืนข้างหลังยืนหลัง carry อะ <laughs> อ้าวตายนะเนี่ย ซึบ ฟอสไปหนึ่งทีตีในธรรมดา มันซึบ เรียกว่ามันซึบ slow ไปก่อนนะครับเผื่อมีใครตามตูดมา ระวังดู minimap ไว้ครับ ไอ้นี่มันจะเหลี่ยมขึ้นมาฟาดฟันนี่ L ซ้ายเดินออกไปแล้วฮะ ผมหวานะผมได้คลิกใหญ่มาแล้วนะเพื่อนๆนะตอนนี้นะครับแล้วก็กำลังจะบิวขึ้นไปเป็น ของป่าเวทเต็มนะครับ slow ไปก่อน slow อุ๊ย มานะครับของป่าขั้นที่3เรียกว่า evolution เฮ้ยโอ้โหอมบ้างดี ไม่เอ้ย หมดแล้วได้คิวกัน2คน
มังกรของเรา
เหงาเลยครับขอแค่ assist ก็บ้าง assist บ้างก็ดีนะครับในช่วงต้นเกมขอแบบมีตังค์เฉียดๆขึ้นมาบ้าง 30-40 บาทนี่ก็เงิน นี่นายรู้คุณค่าของเงินไหมนี่ มาม่า6 บาทนะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้ว มาครับเรามา test damage นะตรงนี้กัน ของป่าขั้นเต็มกับคริใหญ่ขั้นเต็ม มา จิ้ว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 ขี้ ขี้ม่วงเต็มเต็ม
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ตะจิ้วจิ้วจิ้วกันเลยทีเดียวครับ
โจมตี
นี่นะครับแค่สามสิ่งนี้โอ้โห โอเมนถึงก็นอนน่ะนอนคาป้อมเนี่ย มาอีกแล้ว อ๋อ รองเท้าเวทนะครับเดินไม่ได้กันเลยทีเดียวอ้าวแล้วชิบหายแล้วนาคอร์ดมา อันนั้นเอาฟันมั่วนะจังหวะนี้ฟันมั่วนะ เดี๋ยวเพื่อน กู ทำไมทำกับเขาแบบนี้อะเตงซิปนายไม่น่ารักเลยนี่ ขอโทษไปผิดทาง ขอโทษไปผิดทาง ไม่เต็มคาราบาวเลยเนี่ยไม่เต็มคาราเบลเลยครับ เรียกว่าตีนเนี่ย วิ่งผ่านดงตีนเนี่ย มีซิว่าจะรอดโอ้โหกูตาย เป็นคอนเทนต์ยิ่งกว่าคอนเทนต์ คอนเทนต์ยิ่งกว่าอีริโด nerf อีก ฮันแน่
Dark Slayer
อันแน่อันนี้ชอบเบิ้ลเครื่องอันนี้ชอบเบิ้ลเครื่อง
รวมตัว
มาดิ
ป้อมเลน Dark ของเรา
มันต้องตีตัวแบบ ฮันแน่เห็นนะทำอะไรหูครึ่งหลอด แบบนี้สวยแบบนี้ซิปแบบนี้สวยกดไลค์ให้ เอานิ้วโป้งไปเลยนิ้วโป้งมือเนี่ย ไม่ใช่นิ้วโป้งตีนนี่ เรือ จิ้วจิ้วจิ้ว skill หนึ่งอ้าวเบี้ยวโอ้โหจังหวะเบ้ครับ จังหวะตาเขเล็กน้อย ถือว่า เป็นยังไงกันบ้างครับผมคิดว่าตัวมันเล่นได้อยู่เว้ยเพื่อนๆแรงเหมือนเดิมนะครับอาจจะ ในฝ่ายต้องทำ damage นานกว่าอีกนิดนึงนะครับแต่โดยรวมตัวไม่ก็หาเรื่องโหดเหมือนเดิมนะครับ พวกเทพๆเล่นนี่แบบ แบกแรงอ่ะ วางเข้าไปก่อนนะครับ วางยาให้เขาไปก่อน เอาป้อมไป Abyssal Dragon กันดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะไปแตะ Abyssal Dragon เราขอป้อมกันนิดนึง โดนหล่อย object ไปเยอะแล้ว ขีใหญ่แล้วก็ดาบแดงนะครับ แน่รู้สึกว่าทรงซิปไม่ค่อยดีก็ขอไว้กันตัวเองหน่อยแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวโดดอะไรบ้างไว้อมกูบ้างนะครับ ฟาร์มกันอย่างต่อเนื่อง และฟาร์มกันอย่างต่อเนื่องครับ Rune คี36 rune Rampage นะมันคีดีจริงๆครับ คือแต่ว่า อัตรา critical เยอะนะครับไม่ค่อยคีน้อยแม่งคีกระจาย เกมดีๆที่ RoV จัดสรรคัดสรรให้ โอเมนถึงกระจวดครับนี่มาแล้วอาร์ติกโอฟ เรียบร้อยหน่องเซฟ เฮ้ย นี่ไงล่ะทนายมา1-1นะ โห1-1ครับตัว S tier ก็ไม่รอดของเรานี่แบบว่า SSR และก็มาถึงในนาทีที่15นะครับจาก โอกาสนะครับกลายเป็นวิกฤตกันมานักต่อนักแล้วนะครับ15ทีแม่ง โคตรเซ็งนะครับถึงเกมจะมาดีเท่าไหร่คุณโดน Last God Slayer คุณมีสิทธิ์แพ้ไปแล้วนะครับ เว้นแต่ว่าคุณจะเคลียร์ไหวคุณจะเคลียร์ไหว หรือไม่ ไอ้นี่เนียนนะไอ้ดูซอกขวาครับดูซอกขวาม่วงแล้วเพื่อนกูยังไม่เห็นด้วย <laughs> ออกมานะมันอยู่ในวงน่ะยิงตายแล้วอันติ เรียบร้อยตายไปหนึ่งแล้วตายไปตัวที่สองกดโอเข้ามาก่อนครับในจังหวะนี้แล้วกดใครละตีธรรมดาแล้วกด skill หนึ่งเข้าไปก่อน นี่ไม่ใช่ฝรั่งนะครับ พูดไม่ชัดนี่ไม่ใช่ฝรั่งนะครับและผมไม่ใช่ไมแมดเนต ไปกันต่อครับ รู้จุดเลยก็ดีครับแต่ว่าเดินช้าหน่อยนะ ทำใจกันนิดนึงนะครับ คือว่าตอนนี้เอา God Slayer แบบเซลล์ เรียบร้อยแล้ว buff ฟ้าเกิดขึ้นด้วยใครได้โอ้ การพูดเลยใครได้กลายเป็นคนหล่อ คราวนี้เราจะเปลี่ยนคำพูดใครได้กลายเป็นหมาเอ้ยหยอกหยอกหยอกเราเล่นเราเล่นเราเล่น มาร์ The Morning Star ชิ้นสุดท้ายนะครับ วิ โอ้โหนี่มันแม่น มันแม่นเฉพาะลูก GM ซะด้วย ก็มาว่า จังหวะเมมโอ้โหแม่งเมมกูจัด มันเกินไปปะวะ โคเทสกับ damage แห่ง carry เย้ ข้าได้เกิดมาเพื่อแกล้งคุณไง ไม่เกลียนจริงครับตัวมันเกินไปครับ ถ้าได้เลมกรมันก็ มี support คอยช่วยนะครับมีนู่นมีนี่มีนั่นให้เพื่อนเปิดให้เพื่อนแท้งก่อนนะครับผมคิดว่ามันก็ยังโหดเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ เหมือนกับติ๊กชิโร่เขาว่าบอกไว้ รักไม่ยอมเปลี่ยนช่างแม่งเถอะ เบื่อเสียงตัวเองจริงว่ะ อมกูเลยอม ไม่ดีดิเอาถ้าอมแบบนี้มันไม่ดีนะเพื่อน ว่าไม่จริง ต้อง flicker ขนาดแทงเกมต้อง flicker แล้วนับภาษาอะไรกับ mage มันจะเหลือหล่อที่ไหน โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวตัวที่โดน nerf ล่าสุดนะครับผมอันนี้ไม่ได้ content content เนี่ยเล่นเป็น content ขำๆนะเป็นอีรินป่านะแต่ในเรื่องของถ้าความเป็นจริงแล้วอ่ะตัวมันเทพเหมือนเดิมนะครับ เทพเหมือนเดิมผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับ rank สูงก็ยังเล่นกันเหมือนเดิมแน่นอนนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีผม กูจะแพ้เพราะมึงอะเลียวมะ